สวัสดี FC ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญ10 บาท มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมความผิดปกติ ความแปลกนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียก error coin นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแจ้งท่านผู้ชมก่อนว่าในลักษณะของสีเหลืองเหรียญนี้ เนื่องจากว่าแสงนะครับ มันเป็นเพราะแสงขออนุญาตปรับแสงนิดหนึ่งนะครับ จะไม่ดูเป็นสีเหลืองครับก็เป็นสองสีนะครับ ส่วนสีเหลืองจะเป็นไส้ปรับแสงแล้วนะครับ ส่วนขอบก็จะเป็นสีขาว ทีนี้ก็จะมาลงลึกในรายละเอียดข้อมูลเหรียญ3เหรียญนี้ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นปีพ.ศ. 2535 นะครับ เหรียญพ.ศ. 2535 ก็มาดูลักษณะของเหรียญเหรียญนี้เป็นเพราะสาเหตุอะไร เป็นอย่างไหน เป็นแบบไหนอย่างไร ถึงมาไลฟ์สด ถึงมาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ จับตรงขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปวัด จับตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน เกือบขวางนะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2535 นะครับ ความผิดกับปกติเกือบขวาง ไม่ทราบว่ามีราคาหรือเปล่า มีคนรับซื้อหรือไม่ เหรียญ10 บาทพระเศียรเกือบขวางนะครับ ไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ติดตามข้อมูลจากช่องไหนเลย นะครับ เหรียญเอียงเกือบขวางของ 10 บาทปี 35 นะครับ นี่คือเหรียญแรกปีพ.ศ. 2535 ต่อมาก็เป็นเหรียญที่2นะครับ ข้อมูลเหรียญที่2ก็เป็นเหรียญกาญจนา เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบ 50 ปีนะครับ ก็ไปดูนะครับเหรียญกาญจนาเป็นแบบไหน ครับก็ขออภัยนะครับที่ขัดข้องนะครับ ครับก็มาดูต่อนะครับ ความผิดปกติของเหรียญกาญจนานะครับ เหรียญกาญจนาก็จะเป็นปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ไปดูกัน เหรียญกาญจนานะครับ ก็เกือบขวางเช่นกันนะครับ ถ้าขวางจะมีราคานะครับ ตามที่ได้ข้อมูล ถ้าทิ่มลงแบบนี้ก็จะมีราคาแพงนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าพระเศียรนะครับ เหรียญกาญจนานะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายก็จะเป็นปีพ.ศ. 2549 นะครับ ก็มาดูว่าเหรียญปีพ.ศ. 2549 เป็นแบบไหน ก็เป็นแบบพระเศียรเอียงนะครับ ปีพ.ศ. 2549